โอ้ยอรัก ฉันกลับมา จากขอบฟ้าที่ไกลแสนไกล
ในการต่อสู้เนี่ยเราต่อสู้เพราะว่าคาดหวังว่าจะเห็นเป้าหมายหรือว่าเห็นสังคมก็ได้นะ
ครับ
ที่เราฝันถึง
อืม
ว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นน่าจะเป็นแบบนี้แต่ปัญหามันเป็นแบบนี้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นมันต้องต่อสู้มันต้องแบบโค่นล้มสมมติอย่างเมื่อก่อนเมื่อก่อนใช้คำแรงนะ
อืม อืมอืม ใช่
ครับอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้สี่สิบกว่าปีผ่านไปที่สู้มาอย่างเงี้ย
คนในรุ่นเรา
นางงาม ครับน้าหงามองเห็นไอ้ตัว ความเปลี่ยนแปลงของสังคมนะตอนนี้อย่างไร
ปัญหาใหญ่นะเนี่ย
<laughs> ใช่
เราคือเราต้อง
ผมผมอยากให้น้าหงาแชร์อันนี้ให้คนปัจจุบัน
คือไม่ค่อยมีใครพูดถึงนะ
ครับ
แม้กระทั่งฝ่ายที่ออกมา ไม่ว่าด้วยฐานะ
ครับ
ความคิดยังไงก็แล้วแต่จะเงียบ เลือกที่จะเงียบ แล้วก็ซุกตัว อยู่ในกองวิชาการมั่ง อยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยมั่ง อยู่ตามไร่ตามสวนมั่งทุกคนเหมือนเหมือนยอมรับความพ่ายแพ้แล้วก็ทำตนเองไม่ถูกอันนี้คือขบวนการโดยทั่วไปทั้งหมดแม้กระทั่งเราเองเราก็ไม่คิดว่าเราจะต้องมาทำงานดนตรีอีกแล้ว ตอนออกมามีมีวงคาราวานด้วยกันสองคนที่เดินออกมาด้วยกัน สุดท้ายสองคนน่ะ คือผมกับทองกลาง
ครับ
ยังคุยกันระหว่างทางเฮ้ยออกไป ตั้งชื่อวงอะไรดีวะ ถ้าจะเล่นกันน่ะ
ครับ
เตรียมชื่อไว้ละคือไม่ใช่คาราวานแน่นอน นึกว่ามันหมดแล้ว
อ่า
ในแนวคิดเดิมนี่แหละแต่ว่าเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรแต่มาปั๊บเจอคอนเสิร์ต
อ่า
For Yourself
ครับ
ก็ทำให้คาราวานได้เกิดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีเสียงตอบรับค่อนข้างมากก็ทำให้วงคาราวานเนี่ยมันยืดลมหายใจออกมาได้ถึงวัยอันสมควรก็เลิกรากันไป
ครับ
ในช่วงปีสองห้าสองหกแต่ว่ายังยังทัวร์กันอยู่ อันนี้คือผลพลอยได้ที่เราต่อสู้กันมาอันนี้อันเฉพาะดนตรีนะฮะ
ครับ
ส่วนด้านทั่วๆไปผมคิดว่ามันพอเก็บตัวเงียบซุกตัวเงียบอยู่ในฐานะตำแหน่งตนเองตำแหน่งนี่ไม่ใช่ตำแหน่งราชการตำแหน่งอะไรนะตำแหน่งจุดยืนของตัวเองก็ช่วงนี้หายไปเลยผมก็ไม่ได้ติดตาม
ครับ
เพียงแต่ว่าถามข่าวคราวไปเยี่ยมเยียนอันนี้มีแน่ปาร์ตี้สังสรรค์ จัดงานระลึก เอ่ยถึงว่ามันเป็นสิ่งที่เราได้สัมผัสแล้วก็ได้คุ้นเคย โดยประมวลโดยโดยทั่วๆไปแล้วในกระบวนของนักต่อสู้ที่เข้าไปในป่า กระบวนการของศูนย์นิสิต
ครับ
เข้าไปไปจัดตั้ง สนท ในสถานการณ์ปฏิวัติมีการออกหนังสือออกอะไรก็พยายามทำงานกันโดยเป็นแนวร่วมของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย
ครับ
แม้กระทั่งพรรคสังคมนิยม ที่เข้าไปก็เป็น อยู่ในลักษณะของแนวร่วม ในพรรคคอมมิวนิสต์เขาจะเรียกว่าพวกนี้คือแนวร่วม แม้กระทั่งผมเอง ก็เป็นแนวร่วมแค่นั้นเอง
น้าหงากำลังบอกว่าในพรรคก็มีชนชั้นเหมือนกัน
เออจะไปเรียกว่าชนชั้นไม่ได้มัน
ไม่ได้ฮะ
เงินเดือนเท่ากัน
<laughs> เหรอ
แต่ว่าอันนั้นคือลักษณะของชนชั้นอย่างหนึ่งมีชนชั้นปกครอง
อ่า
มีอำนาจรัฐ
อืม
เราเรียกมันว่าอำนาจรัฐแล้วก็มีมีผู้นำมีทหารบ้านเนี่ย จัดตั้งละเอียดนะฮะ
ครับ
ทหารบ้านก็คือเอาชาวบ้านในฐานที่มั่นมาเป็นทหาร
ครับ
พวกนี้ทำมาหากินด้วยแล้วก็ถือปืนด้วย ไม่ใช่ทหารทหารบ้านทหารท้องถิ่นทหารหลัก
ครับ
เนี่ยสามทหารเลย
อืม
ทหารหลักคือรบโดยตรงรบเขตไหนก็ได้
ครับ
ทหารท้องถิ่นคือดูแลท้องถิ่นตัวเองทำงานมวลชนอะไรก็แล้วแต่ผมไปเป็นหน่วยศิลป์หรือว่าจะเรียกให้เท่กับปฏิบัติการจิตวิทยา
ปฏิบัติการจิตวิทยาเออใช่
ซึ่งอันนี้เป็นภาษาของทางราชการ
ครับ ครับ
นี่มาผมจะแยกส่วนว่า ส่วนหนึ่งของขบวนการนักศึกษาที่เข้าไปส่วนหนึ่งก็ออกมาทำงาน ตั้งพรรคการเมืองที่เราเรียกว่ามันเอาความคิดสังคมนิยมเอาเอาลักษณะการเผยแพร่แนวคิด ปฏิวัติเนี่ยมาปรับใช้ในการหาเสียง อันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นรวมๆนะฮะจนกลายเป็นพรรคการเมือง พรรคพลังประชาชนพรรคไอ้โน่นไอ้นี่อะไรก็แล้วแต่เปลี่ยนชื่อกันมา ยาวโยงมาจนกระทั่ง ก้าวไกลนะฮะ อันนี้คือสายทางเดียวกัน
ครับ
แต่อีกสายหนึ่งอยู่ตามไร่ตามสวนก็ทำนาแบบผมผู้เฒ่า หัวขาวรอรอรออะไรเนี่ยนี่ผมอยากจะเป็นฝ่ายนี้มากกว่า ผมคิดในใจผมเป็นเป็นจินตลีลาอยู่แล้ว เป็นเป็นคิดในแง่วรรณกรรม แล้วถ้าว่าปวารณาตัวจริงเราฝันกัน ฝันถึงขั้นว่า ยก เอากองทัพปลดแอกเหมือนเหมือนที่ประเทศลาวประเทศเขมรเขาเกิดขึ้น เดินทางเข้าเมืองเท่ ถืออาวุธกันนะนะชนะแล้วอะไรชนะได้แม่จ๋าอะไรก็แล้วแต่ เมื่อเดินอย่างนี้เข้าไปผมก็จะค่อยๆเดินออกซอย ผมจะไม่อยู่ในแถวผมจะไปเป็นชาวบ้านแล้ว ความคิดตั้งใจของผมเป็นอย่างนี้ผมจะไม่เดินทางเข้าพรรคการเมืองไม่ทำอะไรทั้งนั้น มันหมดแล้วเนี่ยความคิดเมื่อมันต่างกันอย่างนี้แล้วก็การใช้ชีวิตก็ย่อมต่างกันก็เลยไม่แปลกอะไรที่บางทีเห็นเพื่อนไม่ได้กล่าวถึงใคร
ครับ
แต่เห็นเพื่อนเอ่อที่ปรึกษารัฐมนตรีมั่งอะไรมั่ง เป็นรัฐมนตรีมั่งหลายคนที่ออกมาจากป่าเนี่ยเป็นอย่างนี้ปัจจุบันก็ยังเป็น จะมีแวดล้อมไปด้วยเจ้าหน้าที่ดูแล อย่างน้อยตำรวจติดตาม อย่างน้อยก็ ไปไหนก็มีคนกั้นเป็นอะไรอ่ะนึกออกนะ มีบริการดมีอะไรทั้งนั้นผมเห็นเพื่อนเป็นอย่างนี้หลายคนโอ้ ถ้าปฏิวัติสำเร็จมันก็คงจะต้องมีเป็นอย่างนี้เหมือนกัน นี่กระทั่งแม้กระทั่งยังไม่ปฏิวัติไม่สำเร็จมากลับมาเลือกตั้งเป็นสสเป็นรัฐมนตรีอะไรก็แล้วแต่ ก็ยังต้องการบริการดูแล แต่ผมไม่ ไม่ใช่ความฝันของผม
น้าหงาจะนิยามตัวเองว่าอะไร อิสระชน
ผมอยากเป็นชาวบ้านอ่ะอย่างอิสระแล้วก็
ครับ
เคยตั้งปวารณาอย่างนี้ไว้ด้วยซ้ำแต่อาจจะไม่สำเร็จ ว่าเราจะเป็นศัตรูกับฝ่ายปกครองตลอดกาล ผมคิดอย่างนี้
เออครับ
คือคือขอเป็นฝ่ายถูกปกครองแล้วก็
อ่า
ต่อสู้ขับเคี่ยว
ครับ
หาอะไรที่มัน เกิดคุณค่าคือไม่ใช่ไปเอามีดเอาปืนไปไล่ยิงกันฮะ
ศัตรูในความหมายนี้
คือผู้ปกครอง
คือ ผู้ตรวจสอบ ผู้คอยจับตามอง
เออใช่ใช่ผมนี่คือเจตนาดั้งเดิม
ครับ
ซึ่งผมคิดว่าไม่เปลี่ยนอาจจะถูกเก็บถูกซ่อนความรู้สึกเอาไว้ก็ ก็ยังไงขอขอเป็นอย่างนี้
สูบไฟ ให้แรงและก็แดงคู่ชน
คืออย่างน้าหงาเนี่ยก็ตั้งแต่สมัยผมเด็กๆถ้าพูดถึงในสภาวะเหตุการณ์เหมือนปัจจุบันเนี่ยน้าหงาเหมือนกับเป็นผู้เล่นตัวหลักเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
หมายถึงวงคาราวานหรือเปล่า
ครับรวมถึงเหตุการณ์ต่อสู้อะไรแบบนี้ด้วย แต่ว่าปัจจุบันนี่มันเหมือนกับ
ไม่เกี่ยวแล้ว
ถูกเข้าใจว่าเป็นอะไรอ่ะอีก
อ่า
อีกพวกหนึ่งไปแล้วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยน้าหงารู้สึกยังไง
ก็คล้ายๆอย่างนั้นเนาะถ้าตามจริงๆมันก็ผมกลายเป็นอะไรนะ
ครับ อืม
เป็นผู้ทรยศแล้ว
อ่า
พอพอมีคำว่าผู้ทรยศที่ผมนึกถึงตอนที่อยู่ในป่า พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยก็มีผู้ที่เขากล่าวหาว่าทรยศหลายคน
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นประเสริฐทรัพย์สุนทรผินบัวอ่อนอะไรทำนองนี้นะฮะ
ครับ
ก็มีความขัดแย้งมีความทางความคิดมีความทะเลาะกันนะ
ครับ
ก็แตกฝักแตกฝ่ายจนต้องมาอยู่อีกแบบหนึ่งทางโน้นก็จะประณามว่าเอออันนี้คือสหายผู้ทรยศผมนึกถึงพวกเหตุการณ์เหล่านี้เลย
อ่า
แต่นึกไม่ถึงว่าจะมาเจอ เจอกับตัวเองอะไรตรงนั้นซึ่งผมก็
แล้วน้าหงารู้สึกยังไงครับ
ผมเฉยๆอ่ะ
เฉยๆอย่างที่บอก
พูดจริงๆเราก็ไม่ได้ทำอะไรนอกจากคิดเขียนแค่นั้นเองเขียนผมก็ไม่ได้เขียนแรงนะผมเป็นต้นว่าลูกหลานออกมาผมก็ไปถามเขาว่าจะปลดแอกเพื่อใครที่ไหนหนอ
อ่า
ผู้เฒ่ารอรอรอจนหัวขาวนี่มันผิดตรงไหนวะ ผมก็ปฏิวัติมาก่อน
น้าหงาอธิบายได้ไหมครับน้าหงาหมายความว่ายังไงในบรรทัดที่
เอาผู้เฒ่าคือตัวเองไง เพราะแล้วไม่ใช่ภาพตัวเองแค่นั้นหนักเหมือนเหมือนกับสหายอีกหลายๆคนที่กลับมาทำไร่ทำสวนทำนาผมไม่นึกภาพอย่างนั้น
ครับ
คือปฏิวัติไม่สำเร็จแล้วกลับออกมาก็ไม่ได้อยู่ในพรรคการเมืองนี่ ก็เป็นคนทำมาหากิน นู่นน่ะหัวขาวหัวงอกหัวขาวป่วยตายไปเยอะแยะเลย อันนั้นคือรุ่นโน้น
ครับเมื่อกี้น้าหงา
เออ
พูดมาสองประโยคแล้วน้าหงาเขียนว่ายังไงนะ
จะปลดแอกเพื่อใครที่ไหนหนอ
ที่ไหนหนอ
ผู้เฒ่ารอรอรอจนหัวขาว
ครับ
ที่ผ่านมา รบกันก็นานยาวอันนี้ผมย้อนภาพ
ครับ
ที่เราอยู่ในป่า
อ่าครับ
มีแต่ศพทบเท้าธุลีดิน
อืม อืม
คือตายกันไปเยอะ
ครับ
ไม่ไม่นับรวมหกตุลาไม่นับรวมการต่อสู้ในเมืองพฤษภาอะไรทำนองนี้
แต่ถ้ามองรวมๆ
มัน
ถ้าน้าหงาเขียนแบบนี้
อืม
มันก็เหมือนกับว่า เฮ้ยไอ้การต่อสู้ที่ผ่านมานี้มันไร้สาระมันสูญเปล่านะหรือว่าเฮ้ยมันไม่ได้ได้ตามที่อะไรนะยังไงครับ
อืม ถ้าจะมองอย่างนั้นก็คือบุรุษแตกสลายความคิดอะไรทำนองนี้
ครับ อ่าอ่าหรือว่าให้คิดให้ดีอะไรยังไง
พ่ายแพ้ ผมต่อต้านสงครามผมพูดตรงๆ
น้าหงา อ่า
ผมออกมาผมทำงานต่อต้านสงครามผมผมไม่อยากให้รบกันอืม
เจตนาที่เขียน ก็เพื่อไม่อยากเห็นการ
ไม่อยากให้มีการล้มตายอีกแล้วอันนี้เรื่องจริงเพราะออกมาผมก็เขียนเพลงดอกไม้ให้คุณอะไรทำนองนี้ผมทัวร์ไม่ใช่แต่ของเรานะฮะ
ล้มตาย ครับ ครับ อืม
ผมไปไปเล่นจีนไปเล่นลาวไปเล่นอะไรผมไปเผยแพร่อย่างนี้
อืมเอาน้าหงามีเพลงที่ต่อต้านสงครามหลายเพลง
คือ ผม มีหลายเพลงอะ
ฮิโรชิมา ใช่ไหมอืมอืมมี
คือเพลงเหล่านี้ผมไปเล่น ในสากลได้ทั่ว
ครับอืม
แล้วกลับออกมาถ้าแนวเพลงนะฮะไม่ต้องมองไกลให้ให้เกินตัวหรอกเราไม่ใช่นักการเมืองผมหันหน้าใส่ป่า
ครับ
ทำงานมานานแล้วแต่ไม่ได้บอกใครแล้วก็ทุกคนในในแวดวงจะรู้หมายถึงว่าผมอยู่ในศิลปินกลุ่มผืนป่าตะวันตก
ครับ ครับ
มันมีผืนสุดท้ายที่เหลืออยู่
ครับ
ผมเลยได้สัมพันธ์กับโจยบางจากแม้กระทั่งสืบนะครับเสถียรแม้กระทั่งมูลนิธิสืบ ทำงานอย่างนี้มานานผมเข้าป่าเข้าดงกับอันนี้เป็นงานเงียบๆที่ประวารณาตัวเอง แทนป่าในนามของพรรคคอมมิวนิสต์ ผมมันอยู่ป่าจนชินไง
อืม
มันรู้จักมาลาเรียรู้จักไทฟอยด์รู้จัก สัตว์ทุกชนิดแต่พอออกมา ผมเหม็นกลิ่นดินปืน เพราะเพอเคยยิงปืน คือมันมีอาวุธที่เหลือ กระสุนที่เหลือซึ่งเราย้ายทับไม่ได้อยู่จังหวัดน่าน
ต้องทำลายทิ้งเหรอ
ผมกับสหายสองสามคน อยู่ในกระท่อมในไร่ต้องทำลายทิ้ง เป็นพันๆนั้น
ครับ
หาเป้าแล้วก็ยิง ต้องทำลายทิ้งเพราะทิ้งไว้ก็ไม่ได้อะไร ผมเลยเหม็นเหม็นกลิ่นดินปืนผมผมไม่อยากสัมผัส
นานมาแล้วที่แนวรบด้านนี้มีกลุ่มคนต่างสีต่างทะยานเข้า
นี่เมื่อกี้น้าหงาพูดคำว่าเมื่อก่อนไม่เคยเรียนรู้เรื่องเหล่านี้แต่ว่าพอออกมาแล้วนะมันมาได้เรียนรู้
มัน
ในเรื่องอื่นมิติอื่น
อ่าครับ
ทีนี้สิ่งที่ผมอยากสนใจหรือว่าอยากถามน้าหงาก็คือว่าเฮ้ยแบบนี้มันก็คงทำให้ไอ้ตัว perspective ของมุมมองของการมองเรานี่มันเปลี่ยนไปสิ
เปลี่ยน ใช่
มันเหมือนกับสมมุติว่าถ้าเมื่อก่อนเนี่ยเรามุ่งมั่นเราเห็นอย่างนี้แต่นี่มันอาจจะเห็นแบบ
อืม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  ครับ
กว้างขึ้นเห็นด้านรอบขึ้นหรือว่าเห็นมิติอื่นขึ้นตรงนี้มันมันมีผลต่อชีวิตน้าหงาหรือมีผลต่อ
น่าจะมีผลครับ
การคลี่คลายอะไรยังไงไหม
มันคือไม่ใช่ผมคนเดียวผมว่าหลายคนก็มีผลถ้าเจออะไรเราเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมมันมันก็จะมาเองนะฮะอยู่ในป่าผมเคยคิด
อืม
ไม่มีผี เอาคำว่าผีนี่ก็พอแล้ว
อืมอืม
แต่ที่จริงผีมีทุกคน ทุกคนทุกแห่งในหมู่บ้านชาวบ้านชาวเขาชาวอะไรผีทั้งนั้นเวลายกมือไหว้ภาวนาคือผีคือศาสนาผีอะแต่ในป่าจริงๆผมไปเดินทั้งวันทั้งคืนผมเดินคนเดียวก็ได้สิ่งป้องกันของผมอันเดียวคือปืน
ครับ
ปืนกับกระสุนปืนมั่นใจตัวเองมากผมกล้าเดินคนเดียวผมว่าสงบน่าอยู่มากๆในป่า ไม่มีอะไรเลย ก็มีแต่สัตว์ที่เราต้องระวังแค่นั้นเองไม่ว่าเป็นงูเป็นหมีเป็นอะไร ผมเลยมีความเชื่อว่าไม่มีผี
ครับ
แต่ออกมาเจอผีในเมือง
อืม
โอ้ได้ข้อสรุปบางประการว่า
ผีจริงๆเนี่ยนะ
ผีอยู่ในบ้านในเมืองนี่เอง
อ่าอ่า
เยอะมากเลย
อ่า
มีเรื่องเล่ามีผมกลัวนะ พอกลัวเพื่อนก็แนะนำให้แขวนพระ
อ่า
อันนี้ไม่ได้ให้ใครเชื่อ
อ่าครับ
พอแขวนพระไปนอนโรงแรมไหนผมก็สบายนอนหลับสบายผมก็เลยมีความเชื่อแอบเชื่อว่า
ครับ
เออ คุ้มครองได้
อ่า
คือไปตามชนบทไปตามชาวบ้าน ไม่ว่าเป็นเมืองเล็กเมืองใหญ่ จะมีตำนานอย่างนี้ตลอดเลย
ครับ
ผมสัมผัส
อืม
ปัจจุบันนี้ไปไหนเขาก็ให้แต่พระ จนผมไม่มีที่เก็บ ผมไม่มีหิ้งพระที่บ้านผมเก็บก็ไม่รู้จะเก็บยังไงก็ มาสำรวจตรวจสอบดูแล้วก็เออองค์นี้มาจากนู้นนี้เก็บเป็นกระเป๋า กระเป๋าผมถึงมีเยอะ
<laughs>
แล้วก็ผมไม่รู้ว่าจะเอาพระ พระเครื่องเหล่านี้ไปไว้ไหน ขายก็ไม่เป็นคงไม่มีราคา
โอ้เอาไปหาพี่โดมสิครับ
เอ้ย
<laughs>
คือก็ไม่ถนัดเรื่องนั้นเอง ก็ไม่ไม่มั่นใจว่า ขายได้หรือเปล่าอะไรตรงนี้ พอดีผมพยายามจะไปเป็นชาวไร่ตอนนี้ ผมอยากไป ไปอยู่สงบอยู่อยู่แบบปลูกกระท่อมอยู่มีที่เล็กๆอยู่
ไปทำอยู่ที่ไหนครับ
ยังไม่ได้ทำเลย
ยังไม่ได้ทำเลย
อืม พอไม่ได้ทำก็ คือหาเงินอยู่พูดตรงๆนี่หาเงินอยู่จะหายังไง
ครับ
จะเราอายุมาก
ครับใช่
จะไปแบมือขอไม่ได้
ครับ
เราก็ต้องพยายามหมุนเปลี่ยนเวียนผัน ในสิ่งที่เรามีอยู่อ่ะมีทองก็เราก็ขายทองมีกีตาร์เก่าๆเก็บไว้เยอะผมก็จะทยอยขาย
อืม
อันนี้คือการช่วยตัวเอง
ครับ
ถ้าจะให้แบมือกับน้องๆทั้งหลายผมก็รู้สึกมันมันไม่ใช่
อืม
เดี๋ยวเขาจะเดือดร้อนหรือว่าจะไปรบกวนเขาอะไรทำนองนี้
ครับ
ปกติก็คือทัวร์คอนเสิร์ต ทั้งปีถ้าไม่มีโควิดอันนั้นก็ทำให้เราอยู่ได้
ครับ
มีเงินใช้ว่างั้นเถอะ
อ่า
ไม่มากนัก แล้วก็เลี้ยงลูกน้องได้ ลูกน้อง ในวงนักดนตรีก็หกเจ็ดคน
อืม
ผมถือเป็นบริษัท
ครับ
บริษัทเล็กๆในหกเจ็ดคนเนี่ยมีลูกมีเมียทุกคน
ครับ อ่า
รับผิดชอบไหมก็ต้องดูแลเออถึงแม้ว่าไม่พอเพียงแต่เราก็ทำให้เราอยู่ได้ปีต่อปีต่อปีมา
อืม
ทุกคนอยู่ได้สิบกว่าปีมาแล้วฮะที่ที่เป็นอย่างนี้
ครับ สิบ ครับ น้าหงามีเรื่องที่ สำนึกเสียใจไหมในชีวิตนี้
โอ้หลายเรื่องครับ
อ่าน้าหงายก
ทุกคนมีความผิดพลาด
ครับ
นั่นก็คือสำนึกว่าผิดไปแล้วก็ขอเป็นครั้งเดียว
อืม
แล้วก็จะไม่ทำอีก
ครับ
ผมตั้งใจอย่างนั้น
ครับ
อย่างน้อยก็ทำได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ดีใจแล้ว
ครับ
แล้วปัจจุบันนี้มันมันมีผลยาวนานว่า
ครับ
เราก็ละแล้วแล้วก็เว้นอะไรทำนองนี้หมายถึงชีวิตนะฮะ
อืม ครับ
ที่เราผิดพลาด
ครับ
ผมผิดครั้งเดียวผมก็จบแล้ว ก็เตือนตัวเองอย่างน้อยก็ลดเหลือลง
ครับ
ครั้งที่สองก็ลดลดจนไม่มีเลย
ครับ
นะพูดกว้างๆอย่างนั้นนะ
ครับครับ
ทุกคนมีความผิดทำผิดมาตลอด
ครับคือประเด็นนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องของเอ่อการส่งผ่านการเรียนรู้ของชีวิต
ครับ
ของคนรุ่นก่อนนะคือคนมักจะแบบโอ้มันจะต้องเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้
อืมโน้ยาก
แล้วก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้
อืม
น้าหงา โดยชีวิตของตัวเองน้าหงา กำลังบอกว่า คนเราสามารถผิดได้แต่ว่า
คือไม่สามารถมันไปผิดเอง
มันผิดนะ แต่ว่าเรา
ไม่ได้ตั้งใจ
ที่สำคัญก็คืออย่าไปผลิตซ้ำ
ชัก
เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเรียนรู้และเปลี่ยนแปลงได้
ถ้า ถ้าผิดเราขอโทษกราบตีนได้เราก็กราบ
นั่นไง
คือผิดไว้
อืม
ผมเคยเป็นอย่างนั้น
ครับ
กราบตีนขอโทษกันมาแล้ว ไม่ว่าเขาจะแก่กว่าอ่อนกว่า
อืมครับ
ผมผมยอมรับตรงนั้น
ปฏิวัติโค่นล้มสังคมแบบเก่า ปฏิวัติเพื่อเราประชาชาติไทยมาร่วมกันดันกองล้อประวัติศาสตร์
เมื่อกี้ที่ผมถามน้าหงาเรื่องไอ้ตัวความเปลี่ยนแปลง จากสมัยก่อนจนปัจจุบันที่น้าหงาที่ผมถามในเชิงสังคมมั่งคือที่ผมถามน้าหงาอย่างนี้เนี่ยคือผมอ่ะ
อืม
มีความรู้สึกว่า เฮ้ย ตอนผมเด็กๆเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเห็นปัญหาน้อยมาก
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าโอเค เราเรารับรู้น้อย
เราวัยรุ่นเออ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
แต่ขณะเดียวกันสิ่งที่เรารับรู้ก็คือว่าเรารับรู้คำว่าสังคมนี้มีปัญหา
อืม
คนนั้นคนนี้กำลังทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เพื่อแก้ปัญหาแก้เพื่อให้มันดีขึ้น
ครับ
แต่ตอนนี้ผมก็นั่งอาเจ็ดสิบสอง
อืม
ผมจะหกสิบ
อืม
ผมว่าปัญหามันยิ่งมากขึ้นมากขึ้นเห็นมันมีดีขึ้นก็แค่ไอ้ วัตถุ
อ๋อความเจริญทางวัตถุ
ความสะดวกสบายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไอ้ปัญหาต่างๆที่มันเป็นอะไรทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะอะไรก็ตามเนี่ยมันก็ยัง
อืม อืมอืม
แย่ลงกว่าเดิมด้วยซ้ำ
อืม
เฮ้ยไอ้การต่อสู้ มันมันผิดหรือเปล่า มันสู้ ผิดหรือว่าสู้กับอะไรกันแน่
ที่ที่เราสู้มาใช่ไหม
ใช่แล้วทำไมยิ่งสู้ยิ่งแย่ยิ่งสู้ยิ่งแบบปัญหายิ่งมากยิ่งแก้ไม่ได้
อ๋อ
สมมุติทุจริตคดโกงคอร์รัปชันก็เยอะกว่าเดิมความขัดแย้งก็เยอะกว่าเดิม
เออเออเออ คือถ้าเราไม่มุ่งมั่นอะไรจนเกินไปหรือแก่อุดมการณ์ที่เรามุ่งมั่นเกินไป
ครับ
ถ้ามองโลกในแง่ ชีวิตผมว่ามันมันก็จะทำให้ปัญหามันคลี่คลายได้
อืม
ในระดับหนึ่งอย่างน้อยก็จากใจของเรา เราอาจจะเป็นคนมุ่งมั่นคิดอย่างโน้นอย่างนี้เอ๊ะทำไมมันเยอะขึ้น ผมจะมามองภาวะวิสัยว่ามันสังคมมันคนเยอะขึ้นปัญหามันก็เยอะขึ้น
ครับ
ลูกหลานออกมารุ่นใหม่ๆไม่รู้ลูกใครหลานใครเต็มไปหมดเลย จำนวนพลเมืองเพิ่มขึ้นทรัพยากรน้อยลง
อืม
มันก็เกิดการเบียดเสียดอันนี้เราก็อยู่ในจำนวนนั้นเหมือนกันเราไม่ได้อยู่ในส่วนที่ไปแก้ปัญหา เราไม่สามารถจะใช้หลักการหรืออุดมการณ์ของเรา ไปช่วยช่วยเขาแก้ได้การแก้คือมาจากจุดศูนย์กลางของของการปกครอง หมายถึงฝ่ายรัฐ
ครับ
รัฐแก้ให้ถูกก็ก็ควรจะมาจากนั้นแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คืออย่างที่ผมพูดไปผมว่ามันปัญหามันเรารู้สึกเยอะขึ้นเพราะผู้คนมากขึ้นเราก็อายุมากขึ้นประสบการณ์ก็มากขึ้นยิ่งแก่ก็ยิ่งเจอ เพราะเราอายุมากว่าจะจะละวางจะคิดยังไงในขณะหนึ่งของชีวิตน่ะแบบผมนี่เจ็ดสิบ สิบสองซึ่งก็ โดยตัวเองก็บอกว่าไม่แก่ แต่โดยสายตาชาวบ้านแก่แน่นอน
อืมครับ
เป็นปู่แล้วอะไรทำนองนี้
ครับ
ผมกลับว่ามองหาทางทางออกก็มีอย่างน้อยก็อยู่ในชนบทที่เราเคยอยู่มาแต่เด็กเราก็ยังจำกลิ่นไอมันได้แล้วก็ผมต้องการสัมผัสอย่างนี้ในบั้นปลาย ของชีวิตอันนี้คือการลดปัญหาเหมือนกัน
อืม
เราไม่ต้องเผชิญเราไม่ต้องไปชนเราไม่ต้องไปรบก็ดีนะเกิดเป็นประชาชนผมว่าดี เรามีทางเลือกที่จะไป แต่ว่าที่ผ่านมา การพยายามสร้างอะไรให้เราเก็บสะสมได้ไม่ว่าจะเป็นเงินทองทรัพย์สมบัติทำให้เราเป็นทุนมีทุนรอนที่จะใช้ดำรงชีวิตอันนี้อาจจะ ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นักก็ต้องก็ต้องทำใจ พูดตรงๆนะแต่ก่อนเขาไม่ค่อยมีปัญหาที่ดินแทบจะเอาไปเลยอยู่ฟรีแต่ปัจจุบันนี้ที่ดินแพงมากเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลง
ครับ
เมื่อเราได้ผืนดินมาสักผืนหนึ่ง เราก็ควรจะดูแลรักษาแล้วก็ปลูกร่างสร้างตัวได้ ไม่ว่าจะปลูกมะเขือปลูกพริกอะไรเงี้ยผมว่าอยู่อย่างนี้ได้ โดยไม่ได้ไป พัฒนาให้มันเป็นธุรกิจอะไรทำนองนี้อย่าไปสัมผัสกับธุรกิจ ให้มากก็ชีวิตก็จะอยู่ได้ เนี่ยคนไทยยังมีทางเลือกอย่างนี้อยู่
น้าหงามีมิติเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องเอ่อการพึ่งตัวเองอะไรแบบนี้เข้ามาด้วย
ไม่มีผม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 ไม่ได้คัดค้านอะไร
ครับ
ผมก็ว่ามันแล้วแต่มุมมองของแต่ละคน
ครับ ครับ
บางคนก็มองพอเพียง เป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม
สำหรับผมพอเพียงก็คือว่าคือบางทีพอเพียงคือคือความสงบเสงี่ยมเจียมตัว
อืมอืม
แต่บางที คนคิดลงไปจริงๆแล้ว มนุษย์ไม่เคยมีความพอเพียงอ่ะอีกด้านหนึ่งนะ
ครับ
แบบว่าภาษาพระก็บอกเมืองพอไม่มีเมืองเมืองพอไม่รู้จักมีอ๋ออยู่ที่ใจเราเนี่ย
อ่า
ใจเราพอหรือเปล่า นั่นแหละผมผมว่าแนวพอเพียงก็คือ การดำรงอยู่ที่มันเหมาะสมกับตัวเองหรือว่าอยู่กับธรรมชาติหายใจให้สะดวก ต่อสู้กับสิ่งที่ผิดเป็นต้นว่ามลพิษ ปุ๋ยสารเคมีมันเหม็นไปทั้งทุ่งทุ่งไม่หอมเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนนี่ข้าวนี่เวลาแตกรวงหอมมาก
ครับอืม หอมมาก
เออเนี่ยรู้เห็นไหม
อืม ครับ ครับ
เนี่ยทำไงจะพลิกฟื้นสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาถ้าไม่มีปุ๋ยสารเคมีปูปลาอาหารเต็มไปหมดเลยกบเขียดละงม
ครับ
ปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่แต่ไม่รู้มันเคลือบแฝงอะไรมาหรือเปล่า
อืม
เนี่ยผมกลัวขนาดนี้
ครับ
ดวงตะวันทอแสง
น้าหงา อายุมากขึ้น เหมือนกับต้องการ ความนิ่งต้องต้องการความสงบ
ก็มันมันก็
เย็นมากขึ้น อะไรแบบนี้
น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ ก็ทำเท่าที่ทำได้โดยที่จริงอ่ะมาทำตอนแก่แล้วไม่ไม่น่า ไม่น่าทำน่าจะพักผ่อนแล้ว
อืมอืม ครับ ครับ
ตามหลักการนะถ้าอยู่ในลูกหลานหวานเครือในญาติมิตรพี่น้องเขาก็ พักได้แล้ว
อืม
อะไรเขาก็จะเตือน นะสบายมั่งสิเหนื่อยมามากแล้วเราก็แต่เราโดยย้อนดูตัวเองปั๊บทางที่เราเดินมาผมยังมีความเป็นเด็กแต่ไม่ได้คุยว่าไม่แก่นะ
ครับ
ความแก่อายุวัยเรายอมรับแต่ว่าความคิดความเคลื่อนไหวลืมไปเลยว่าอายุเท่าไหร่
อืม
จริงๆลืมบางทีก็เผลอไปเผลอลืม
ครับ อ่า
ผมยังอยากไปเตะฟุตบอลในสนามบอลอยู่อ่ะคิดดู
อ่า
แล้วก็มีความสุขในการไล่ลูกบอลแล้วการเล่นบอลนึกว่า มันสอนเรา รู้แพ้รู้ชนะรู้ว่าการไปทำร้ายใครมันเป็นยังไง
<laughs>
มันไส้ฝ่ายตรงข้ามไปเตะขาเขารู้สึกผิด ขอโทษไม่ไม่ทำอีกแล้วไม่ทำอีกแล้วอะไรทำนั้นมันลดทิฐิลดอารมณ์
ครับ
โมโหของเราได้
อืม
เนี่ยกีฬาสอนผมอย่างนี้
ครับ มีคู่ต่อสู้ภายในสมมติว่าเราต่อสู้กับข้างนอกมาเยอะแล้วสุดท้ายมันโอ้ตอนนี้มาสู้เพื่อเปลี่ยนแปลงข้างในดีกว่าอะไรอย่างนี้มีไหม
ไม่ฮะน้อยมากที่จะ
อืม
ขับเคี่ยวกับตัวเอง
อ่า
ผมผมส่วนมากผมจะปล่อยสบายๆตามธรรมชาติเออได้ก็ได้ไม่ได้ก็ช่างผมเถอะ
อืม อืม
ไม่ไม่ทรมานตัวเอง
อ่า
ไม่น้อยใจไม่อิจฉาไม่
จริงๆก็ฝึกแบบนี้มานานตลอดเวลา
อุ้ยนานแล้วครับ
ครับ
นะไม่โกรธไม่เกลียด
อืม
ถ้าทำได้จะประเสริฐ
อ่าใช่
อย่าให้อารมณ์มันมา ความพลุ่งพล่านในตัว
ครับ
ซึ่งมันควรจะทำมานาน
อ่า
สร้างโลกสดใส จะเสร็จได้ด้วยเรา ตี เข้าไป ตี เข้าไป